เอาละครับขอเสียงกรี๊ดให้กับ ทู พี เอ็ม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาละครับตอนนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับเอาเย็นไว้ เย็นไว้ เย็นเย็นเย็นไว้ก่อน เย็นไว้ก่อน ใจเย็นไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมีแนะนำสองหนุ่มหล่อที่จะขึ้นมาช่วยผมสัมภาษณ์นะครับ ขอต้อนรับนะฮะดีเจจาก Seed เอฟ เอ็ม นะฮะดีเจเลิฟและดีเจบิ๊กครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทู พี เอ็ม แล้วก็สวัสดีพี่กิตด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะฮะ โอ้โห ผมดีเจเลิฟจากซีเก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ครับ
ครับ แล้วผมดีเจบิ๊กจากคลื่นซีเก้าสิบเอ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ครับ
โอ้โอ้ เครื่องบิน
ทำไม
เฮ้ย เครื่องบินลำใหญ่ขนาดนี้มันมาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
เครื่องบินจริงๆด้วย
เอา ไม่เคยเห็นนี่ไง ก็ ทู พี เอ็ม เขานั่งมาไง มัน landing ตรงศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยเป็นข่าวใหญ่โตเลย Oppo จัด
อ๋อ
โอ
มาเนี่ย
้
หกหนุ่มนี้ขึ้นเครื่องบินลำนี้มา
นั่นแหละ นั่นแหละปีกยาวขนาดนั้นเนี่ยคือมาวิ่งอยู่ตรงถนนเลยนี่นะฮะ
อ่า
อันนี้เป็นภาพข่าวที่เป็น Talk of the Town มากเลยนะครับ วิ่งเสร็จปั๊บเนี่ยคนเนี่ยมองเต็มไปหมดเลยนี่ลำนี้เลยลำนี้เลย
สุดยอด
โอ้โห อยากเข้าไปสัมผัสใกล้ๆจังเลย เครื่องบิน ทู พี เอ็ม อ่ะ
ครับ แต่ว่าตอนนี้บิ๊กว่าเราหยุดคุยกันก่อนดีกว่ามา
อ่ะเราเชิญ
หนุ่มๆยืนกันอยู่เต็มเวทีขนาดนี้เชื่อว่าสาวๆข้างล่างอยากจะพูดคุยแล้วก็มองตากันให้ใกล้ชิดมากกว่านี้แน่นอนนะครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะ เราเชิญล่ามของเราขึ้นมาเลยคุณบีครับ
ครับ
คุณบี คุณบีอยู่ไหนครับคุณบีฮะ
ครับผม
มาไหมฮะคุณบีฮะ มาแล้วนะฮะ คุณบีนี่ผมเอ่อเจอทุกงานเลยนะคุณบี
ค่ะสวัสดี
<laughs> คุณบีผูกขาดมากเลยนะฮะ อ่าเชิญเลยฮะ อยากจะถามอะไรเต็มที่เลยฮะวันนี้
ครับผมนะฮะ เอาก่อนอื่นดีกว่า ผมว่าทุกคนข้างล่างคงจะอยากให้หนุ่มๆทั้งหกคนนี่แนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าครับ
네, 일단 각자 소개 부탁드립니다.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อจุนสครับ สวัสดีครับคุณชื่อคุณครับ สวัสดีครับผมชื่อชูครับ
สวัสดีครับเทกันครับ
สวัสดีครับผมชื่อวงครับ
นี่
นะฮะ
สุดยอดมากๆนะครับ
แฟนคลับเขาเก็บเสียงกันมาอย่างดีนะ แต่ว่าอย่างนี้ดีกว่า ผมเข้าเรื่องเลยเมื่อกี้นี้อยู่ข้างหลังเวที ได้เห็นทั้งหกหนุ่มนะฮะเต้นแล้วก็ร้องด้วยนะกับเออซิงเกิลที่เพิ่งจบไป Follow Your Soul นะครับ ผมอยากให้ทั้งหกหนุ่มตรงนี้นะครับ ได้มา
ครับ
sample สักนิดดีกว่า ผมอยากเต้นได้บ้างรวมไปถึงแฟนๆข้างล่างด้วย
เอ อ
네, 지금 방금 Follow Your Soul 이제 무대 보여주셨잖아요. 근데 이제 혹시 춤을 살짝 가르쳐 주실 수 없는지, 왜냐면 아마 밑에 계신 팬들도 춤을 배우고 싶어 할 것 같아요.
어, 그럼요.
อืม
예, 저희가 어쨌든 Follow Soul의 가장, 가장 쉽고 배우기 쉬운 재미있는 안무를 가르쳐 드리도록 하겠습니다.
นี่
ไม่งั้นเอาเริ่มจากสเต็ปง่ายๆก่อนเลยนะครับ
อ่ะ
อ่า
ยังไงยังไงดียังไงดี
ยังไงยังไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชอบชอบท่านี้ชอบ
โอเค five six seven I know you when you might be telling that I stop waiting.
อ่า อ่า ขอบอกขอบอก
เป็นไงงง
ตอนตอนแรกเห็น
ตั้งใจดูให้ดีนะเพราะเพราะเป็นหนึ่งในภารกิจของ Oppo ด้วย
เอ
เออ
อ ตอนตอนแรกเห็นมันจะไม่ค่อยยากนะ แต่ว่า พอพอมาเห็นเฮ้ยจริงๆอย่างนี้แล้วก็ยากเหมือนกันนะ
คือคือไอ้ท่านี้โอเคนะ โอเคฮะเริ่มยีเริ่มยากแล้วฮะ
ครับ
จริงแล้วไม่ยากครับผม
ไม่ยาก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 
ใช่ไหมก็ พี่เลิฟพี่เลิฟลอง sample บ้างไหม
ผมผมได้ดิตอนแรกตอนแรกเอาเอาใหม่ดิอ่านึก
เริ่ม
다시 한번 가르쳐 주세 요.
เฮ้ย
ต้องขยับสะโพกเยอะๆหน่อยครับ
ขยับสะโพกเยอะๆหน่อย
เออ
อ่า
เฮ้ยคุณคุณ
อ่า
คุณ
อันนี้ยอมแพ้นี่จะคุณดีกว่า
คือจะบอกเลยนี่จะคุณสะโพกพริ้วมากนะครับ
ประมาณนี้
นะฮะอันนี้แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะ
อ่าโอเค
ครับ
ฮะสำหรับภารกิจของ Oppo Follow Your Soul นะครับภารกิจข้ามชาติครั้งแรกนะครับที่น้องๆทุกคนตรงนี้นะฮะมีโอกาสที่จะได้ไปหาพวกเขาหกหนุ่ม ทู พี เอ็ม ถึงกรุงโซลที่ประเทศเกาหลีเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วนะครับก็ต้อง เอ่อทำภารกิจของเราให้ครบนะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะได้ไปเจอทั้งหกหนุ่มแน่นอนที่ประเทศเกาหลีนะครับ
ครับผมนะเดี๋ยวตอนนี้มาพูดคุยกับพวกเขาต่อเลยดีกว่าครับ
อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวบอกนิดนึงนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับไม่เพียงแค่ Oppo เนี่ยนะครับแล้วก็พรีเซนเตอร์เนี่ยนะครับของ Oppo เท่านั้นเนี่ยนะครับเราจะมีการเปิดตัวเนี่ยนะที่บอกเนี่ยนะครับ Oppo Follow Your Soul ด้วยนะครับแล้วนะฮะเราจะได้คัดเลือกเนี่ยนะครับสำหรับผู้โชคดีเนี่ยนะฮะของรางวัลใหญ่นะครับของเราคือตั๋วเครื่องบินนะฮะไปที่กรุงโซลเกาหลีนะครับสำหรับผู้ที่สะสมไมล์เนี่ยนะครับสูงสุดนะฮะสามทีมหรือหกคนด้วยกันนะ นะครับจะได้รับตั๋วเครื่องบินไปเกาหลีด้วยนะครับ แต่ว่าเอ่อไปกับ Oppo ทั้งทีเนี่ยนะครับ ต้องมีอะไรสนุกแน่ๆเลยนะฮะที่เกาหลีนะครับ เราจะมีการปฏิบัตินะครับภารกิจนะกระทบไหล่ ทู พี เอ็ม ที่นู่นนะครับ ซึ่งไม่มีสินค้าไหนเลยนะฮะเคยทำมาก่อน Oppo เป็น